สายตาทุกคู่หันมองหาเสียงคำสั่ง แต่กลับกลายเป็นความวุ่นวาย ฝูงชนเริ่มตื่นตระหนก วิ่งวุ่นไปมา แต่ท่ามกลางความชุลมุนนี้ คนจัดคิวซึ่งทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยในวันธรรมดา กลับไม่ลังเล เดินตรงไปยังม้านั่งที่อยู่ใกล้กับพื้นเปียกลื่นที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เขารีบหยิบผ้าและอุปกรณ์ปิดพื้นที่ลื่นนั้นทันที ด้วยความรวดเร็วและใจใส่ ซ่อนความปลอดภัยเล็กๆ นี้ไว้กลางความวุ่นวาย เด็กๆ ผู้สูงอายุ และผู้โดยสารทุกคนสามารถผ่านบริเวณนั้นไปอย่างปลอดภัย แม้ในสถานการณ์ที่เสียงประกาศขัดข้อง ความเอาใจใส่ของคนจัดคิวคนนี้คือจุดเล็กๆ ที่ช่วยป้องกันอุบัติเหตุลื่นล้ม ทุกคนยังรอรถไฟได้อย่างสบายใจและปลอดภัย เรื่องเล็กๆ จากคนธรรมดาที่ไม่เคยถูกพูดถึง กลับกลายเป็นความสำคัญที่ช่วยรักษาชีวิตและความสงบในวันที่วุ่นวายได้อย่างไม่น่าเชื่อ